RAAKDIN คือผู้เปลี่ยนขยะเศษอาหารให้กลับมาเป็นประโยชน์ได้อีกครั้ง ด้วยแนวคิดที่อยากให้ทุกคนจัดการขยะเศษอาหารในบ้านเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนกับการซักผ้าหรือการทำความสะอาดบ้านครับ จุดเริ่มต้นของ RAAKDIN มาจากการที่เราไม่อยากเอาขยะเศษอาหารมัดใส่ถุงแล้วเอาไปทิ้งหน้าบ้าน แล้วสุดท้ายขยะพวกนี้ก็จะไปจบที่ภูเขาขยะกลายเป็นต้นเหตุของก๊าซมีเทนที่ส่งผลต่อภาวะโลกเดือดในปัจจุบัน คงจะดีกว่าถ้าเรากำจัดขยะพวกนี้ได้เองที่บ้าน แต่ก็ต้องเป็นวิธีที่สะดวกและไม่แพงเกินไป จึงได้เกิดเป็นเครื่องย่อย RAAKDIN ที่ทุกบ้านสามารถมีได้ ด้วยตัวเครื่องดีไซน์แบบมินิมอล ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่าย แค่เอาเศษอาหารใส่เครื่อง กดปุ่ม รอ หกถึงสิบ ชั่วโมง ขยะก็จะลดปริมาณลงสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นสารปรุงดินที่มีประโยชน์กับต้นไม้ของเราด้วย ปัจจุบัน RAAKDIN ดำเนินงานมากว่า สอง ปี เราได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งานเป็นจำนวนมากในทุกๆช่องทาง และที่สำคัญจนถึงตอนนี้ RAAKDIN ช่วยลดขยะไปได้มากกว่า ห้าร้อย ตันแล้วครับ ผมอยากให้คนไทยหันมาสนใจเรื่องขยะเศษอาหารมากขึ้น เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถช่วยกันได้ อาจจะเริ่มจากการแยกขยะในบ้าน แล้วลองหาวิธีกำจัดเศษอาหารที่ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของคุณเองก็ได้ แค่นี้คุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น และก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ช่วยให้เกิดการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางเหมือนกับที่ RAAKDIN กำลังทำครับ